เมื่อชายหนุ่มหลงยุค ถูกย้อนเวลาไปอยู่ในยุคอัศวิน และอยู่ในช่วงของสงครามชิงบัลลังก์เขาจะเอาชีวิตรอดยังไง กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Black Knight เอาละครับก็ขอสวัสดีมิตรรักชาวสปอยทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับพวกเราช่อง Area 365 สำหรับคลิปนี้ผมขอเพื่อนๆคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ หนังเปิดมาที่ชายหนุ่มที่มีชื่อว่าจามาล เขาเนี่ยเป็นหนุ่มตลกอารมณ์ดี และก็มีลีลาในการพูดที่พลิ้วไหวดังสายน้ำ ในทุกๆวัน เขาก็จะไปที่สวนสนุก โดยเขามีหน้าที่เป็นคนดูแลสวนสนุกนั่นเองครับ ซึ่งสวนสนุกที่เขาดูแลอยู่ ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีคนเข้าสักเท่าไหร่ เพราะว่าคาสเทิลเวิลด์สวนสนุกแห่งใหม่ที่มาเปิดใกล้ๆบริเวณนั้น ดึงดูดนักท่องเที่ยวไปจนหมดนั่นเอง จามาลเลยแนะนำหัวหน้าของเขาว่า ให้ขายที่นี่ไปซะ ไม่ต้องสนเรื่องที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนหรอก แต่หัวหน้านั้นก็บอกว่าเขายังไม่รู้ลึกเรื่องนี้ และก็ได้ไล่ให้เขาออกไปทำงานต่อ ต่อมาจามาลก็ได้มาทำความสะอาดตามปกติ และก็ได้คุยกับเพื่อน ถึงเรื่องที่จะไปทำงานที่คัตเทิลเวิลด์ในตอนนั้นจามาลก็ได้มองไปเห็นสร้อยทองที่หล่นอยู่ในน้ำ เขาก็เลยบอกให้เพื่อนไปหาอะไรมาตักมันขึ้นมา หลังจากที่เพื่อนออกไป จามาลก็เอื้อมมือไปหยิบสร้อยนั้นดู จู่ๆเขาก็ถูกดูดลงไปในน้ำเลยครับ จามาลก็ไปโผล่ในหนองน้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งถูกย้อนเวลามาในปีคศหนึ่งสามสองแปด แถบประเทศอังกฤษในปัจจุบัน เมื่อจามาลขึ้นมาจากน้ำได้ ก็ได้เจอกับชายจรจัดขี้เมาคนหนึ่ง ทั้งสองนั้นก็ได้คุยกันได้ไม่นาน ชายจรจัดคนนั้นก็ได้ล้มฟุบลงไป เมื่อจามาลก้มลงไปดู ก็พบว่าเขานั้นก็ไม่หายใจแล้ว จามาลพยายามที่จะหายปอดเพื่อช่วยชีวิต แต่กลิ่นปากของชายคนนั้นน่ะ มันเหม็นเสียเหลือเกิน จามาลจึงได้หยิบสเปรย์ดับกลิ่นปากออกมา แล้วก็ได้ฉีดเข้าไปในปากชายคนนั้น แต่ชายจรจัดกลับฟื้นขึ้นมาทันที จามาลนั้นก็ตกใจสิครับ จากนั้นชายจรจัดก็ได้พาจามาลมาที่พักของเขา เมื่อจามาลเห็นที่พักเนี่ย ก็พบว่ามันมีแค่ผ้าผืนเดียวกั้นอยู่ กับที่นอนโทรมๆ เขาก็ได้บอกชายจรจัดให้ไปหานักสังคมสงเคราะห์ พร้อมกับให้เงินชายจรจัดคนนั้นไป จามาลก็ได้เดินทางต่อ จนมาเจอหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แต่กลับเจอกองทัพอัศวินที่กำลังมุ่งหน้าตรงมาที่เขา จามาลได้กระโดดหลบอย่างฉิวเฉียดเลย พอลุกขึ้นมาได้ ก็ได้ตามพวกอัศวินไป เพื่อหวังที่จะไปต่อว่า แต่ภาพที่จามาลเห็นที่ก็ต้องช็อกสิครับ เพราะว่ามีปราสาทสูงใหญ่ตั้งอยู่ด้านหน้าของเขา แต่จามาลก็คิดว่าคงเป็นสวนสนุกคัตเทิลเวิลด์ที่เพิ่งเปิดใหม่ เลยได้วิ่งตามอัศวินไป แต่ก็โดนทหารยามกั้นเอาไว้ พร้อมกับถามเขาว่าเป็นใคร จามาลก็ได้บอกว่าเขามาจากนอบังดี ทหารยามก็ได้คิดว่าเป็นผู้ส่งสารจากนอบังดี เลยได้ปล่อยให้เขาเข้าไปได้ พอจามาลเดินเข้าไปในหมู่บ้าน ก็ได้ชมว่าคาสเทิลเวิลด์เนี่ยทำสมจริงเอาเรื่องเลยแฮะ ในตอนนั้นก็เหลือบมองไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเข้าพอดี ที่สวยและก็ตรงสเปคจามาลสุดๆ จามาลเลยได้เข้าไปทักทายกับเธอ ซึ่งเธอมีชื่อว่าวิกตอเรีย เป็นสนมคนที่เจ็ดของพระราชา จู่ๆลอร์ดอัศวินที่ขี่ม้าเกือบชนจามาลก็ได้เดินเข้ามาแตะอังวิกตอเรีย นั่นก็ทำให้จามาลนั้นไม่พอใจ และก็จะไปฟ้องผู้จัดการให้ไล่เขาออกซึ่งลอร์ดก็งงกับคำพูดของจามาลเพราะคิดว่าจามาลนั้นล้อเลียนเขาพร้อมกับชักดาบออกมาเพื่อหวังที่จะจัดการเขาขณะนั้นเองก็ได้มีคนของพระราชามาตามตัวจามาลให้ไปเข้าเฝ้าพอดีครับจึงทำให้จามาลลอดคมดาบของลอร์ดไปได้คนของพระราชาก็ได้ถามจามาลว่าจะให้เขาแนะนำตัวจามาลยังไงบ้างจามาลก็ได้ไอเดียจากหนังสือ Star Wars ให้คนพระราชาแนะนำตัวเขาว่าเขาชื่อจามาลสกายวอล์กเกอร์แห่งนอบังดีชื่ออย่างเท่เลยครับพอจามาลได้เข้าเฝ้าพระราชาพระราชาก็ได้ถามเขาว่าท่านไดยุคแห่งนอบังดีเนี่ยจะมาสู่ขอธิดาของเขาเมื่อไหร่ซึ่งจามาลก็คิดว่าพระราชาคงอยากให้เขาเล่นละครเรื่องนี้ด้วยเขาเลยใช้คำพูดแบบคนสมัยก่อนต่อไปว่าท่านไดยุคเนี่ยจะมาในวันอังคารนั่นก็ทำให้พระราชานั้นดีใจเป็นอย่างมากเลยครับพร้อมให้คนไปหาอาหารที่พักและก็ผู้หญิงให้กับจามาลหลังจากเข้าเฝ้าพระราชาเสร็จคนของพระราชาก็ได้พาจามาลเดินชมปราสาทเขานั้นก็ตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมากเลยที่ทุกอย่างในดูเสมือนจริงมากๆซึ่งในตอนนี้จามาลก็ยังคิดอีกว่าที่นี่ก็คือสวนสนุกคัตเทิลเวิลด์ที่เพิ่งเปิดใหม่อยู่เลยในตอนนั้นก็ได้มีการจัดเตรียมประหารนักโทษจามาลนั้นก็ได้ไปดูด้วยนักโทษที่รอการประหารนั้นเป็นหัวหน้ากบฏก่อนที่เขาจะถูกประหารยังตะโกนบอกว่าราชินีองค์เก่าจงเจริญเราก็จะได้รู้ว่าราชินีองค์นี้ชิงราชสมบัติจากราชินีองค์ก่อนและก็ยังมีพวกที่จงรักภักดีพยายามที่จะชิงราชสมบัติกลับคืนมาหลังจากนั้นกบฏนายนั้นก็ถูกตัดหัวซึ่งจามาก็ยังตลกอยู่ว่าทำเหมือนจริงมากๆเลยเขาเลยลองไปจับหัวนั้นขึ้นมาสรุปว่ามันคือหัวมนุษย์จริงๆจามานี่ก็ถึงกับเป็นลมหงายท้องไปเลยครับพอเขาฟื้นขึ้นมาก็พบว่าวิกตอเรียเธอช่วยดูแลเขาอยู่ในตอนที่เขาหมดสติไปจามานั้นก็เริ่มสติแตกเดินโวยวายไปทั่วห้องและก็ได้ถามวิกตอเรียว่าตอนนี้มันปีอะไรแล้วเธอนั้นก็ได้บอกว่าปีคศหนึ่งสามสองแปดจามาที่ได้ยินแบบนั้นก็สติแตกอีกรอบเลยครับและก็พยายามที่จะหนีออกจากที่นี่แต่วิกตอเรียก็ได้มาขวางเขาไว้เธอบอกว่าเธอรู้ว่าเขาเป็นใครเพราะเขาห้อยเหรียญตาสัญลักษณ์ก็คือสร้อยที่จามาเก็บได้ในน้ำนั่นเองครับวิกตอเรียได้ปลดเชือกเสื้อเธอออกจามาเห็นแบบนั้นเนี่ยเขาก็ได้ถอดกางเกงรอเลยพอคิดว่าเธออยากจะทำอะไรกับเขาวิกตอเรียนี่ก็งงว่าเขาจะถอดกางเกงทำไมเธอแค่จะเอาเหรียญให้ดูเฉยๆซึ่งเหรียญนั้นก็เหมือนของจามาที่เก็บได้เลยเธอก็ได้บอกอีกว่าคนที่ห้อยเหรียญนี้มีหน้าที่ประหารพระราชาเพื่อนำบัลลังก์คืนสู่ราชินีและใครที่ทำงานพลาดก็จะโดนพระราชาสั่งประหารในตอนนั้นก็ได้มีคนของพระราชามาตามจามาไปขี่ม้าเล่นกับพระราชาพอจามาเห็นม้านี่ก็ตาค้างไปเลยครับเพราะมันเป็นม้าตัวใหญ่และก็ดูไม่เป็นมิตรเลยซึ่งตัวเขาก็ไม่เคยขี่ม้ามาก่อนด้วยจามาจึงไปบอกพระราชาว่าเขายังไม่ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาเลยพวกทหารที่ได้ยินแบบนั้นก็เตรียมชักดาบที่จะจัดการเขาจามาเลยรีบเปลี่ยนประเด็นว่านอกจากที่เขาเป็นผู้ส่งสารแล้วแถมเขายังเป็นจำอวดราชสำนักแห่งนอบังดีอีกด้วย จากนั้นจาเมาก็จำใจไปขี่ม้าแต่ด้วยที่ไม่เคยขี่ม้ามาก่อนมันก็เละเทะไม่เป็นท่าทั้งโดนม้าดีดจนตกหลังม้าทั้งโดนลากไปกับพื้นแต่พระราชานั้นก็ชอบใจว่าเขาเป็นตัวตลกสุดฮาสมกับเป็นจำอวดของราชสำนักเลยครับตกเย็นก็ได้มีการจัดงานเต้นรำระหว่างที่พระราชากำลังรับประทานอาหารอยู่นั้นก็ได้ให้จาเมามาโชว์ท่าเต้นที่เป็นเอกลักษณ์ของนอบังดีให้ดูหน่อยตอนแรกจาเมาก็เต้นแบบเก๊ๆกังๆพอดนตรีสมัยนั้นจังหวะนี้ไม่เล้าอารมณ์เลยเขาเลยไปสั่งให้นักดนตรีบรรเลงเพลงตามเขาแต่ก็ดูเหมือนนักดนตรีก็จะงงๆกับจังหวะดนตรีที่จาเมานั้นบอกแต่พอเล่นไปได้สักพักก็เริ่มจับจังหวะได้และก็กลายเป็นเพลงล็อกสุดมันจาเมาก็ได้ชวนคนอื่นๆลุกมาเต้นด้วยซึ่งบรรยากาศก็ดูสนุกสนานขึ้นมาทันทีรวมถึงพระราชานั้นก็ลุกขึ้นมาเต้นด้วยขณะที่ทุกคนเต้นกันอย่างสนุกสนานอยู่นั้นธิดาของราชาก็ได้ดึงตัวจาเมาไปจูบแต่หลอดก็ได้มาเห็นเข้าพอดีเลยตามไปเอาเรื่องจาเมาเมื่อจาเมาเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็ได้รีบวิ่งหนีขึ้นไปบนชั้นสองจนจาเมานั้นหมดทางหนีเขาจึงได้โหนเชือกกระโดดลงมาซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่มีคนลอบปลงพระราชาพอดีจาเมาโหนเชือกไปถีบพระราชาจนล้มลงแบบไม่ได้ตั้งใจทำให้พระราชารอดตายได้อย่างฉิวเฉียดเลยครับกบฏคนนั้นก็ถูกทหารจับตัวไปซึ่งพระราชาก็ถูกใจจาเมาเป็นอย่างมากที่ได้มาช่วยชีวิตเขาไว้จึงได้เลื่อนตำแหน่งให้เขาเป็นทหารลอร์ดสกายวอล์กเกอร์มีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยในปราสาทวันต่อมาพระราชาก็ได้เรียกให้จาเมาไปพบพร้อมกับต่อว่าจาเมาว่าเขาเนี่ยไม่ดูแลความปลอดภัยเลยถึงได้ปล่อยให้คนเข้าไปขโมยหัวผักกาดในสวนหลวงได้ซึ่งหัวขโมยก็พยายามที่จะร้องขอชีวิตว่าที่เขาทำลงไปเนี่ยเพราะว่าลูกกับภรรยาของเขาจะอดตายแล้วพระราชาก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับพร้อมสั่งให้ทหารไปจับลูกแล้วก็ภรรยาหัวขโมยไปประหารด้วยเลยจาเมาที่ได้ยินนี่ก็หัวเราะออกมากับแค่ขโมยหัวผักกาดเองถึงก็ต้องประหารทั้งโคตรเลยเหรอทว่าจาเมาหันไปมองเห็นทหารที่กำลังจ้องมองเขาอยู่เขานั้นก็ได้สติขึ้นมาและก็แกล้งบอกว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนจัดการหัวขโมยคนนั้นเองจากนั้นจาเมาก็ได้ลากหัวขโมยไปที่ลับตาซึ่งหัวขโมยนี่ก็ร้องขอชีวิตจาเมาแต่เขาเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับจาเมาได้ปล่อยตัวเขาไปแถมยังให้เงินไปด้วยด้วยความดีความชอบในคืนนั้นพระราชาจึงได้มอบสมบัติให้จาเมาจาเมาเลยขอตัววิกตอเรียไปเมื่อเธอเข้าไปในห้องของจาเมาเธอนั้นก็ถอดเสื้อผ้าทันทีและก็บอกว่าให้ทำเสร็จๆซะแต่จาเมาก็ได้บอกว่าเขาไม่ได้จะทำอะไรเธอที่ขอตัวเธอมาที่นี่ก็แค่อยากจะคุยด้วยเฉยๆเขาบอกเธอว่าเขาจะหาทางหนีออกจากที่นี่เดี๋ยวพอผู้ส่งสารตัวจริงมาถึงเขาต้องโดนประหารแน่ๆแต่วิกตอเรียก็ได้แย้งขึ้นมาว่าเขาต้องทำภารกิจให้เสร็จสิ้นก่อนเพราะว่าเขานั้นเป็นผู้ห้อยเหรียญนะจาเมาเลยบอกว่าเขาไม่ใช่คนที่เธอตามหาหรอกนั่นก็ทำให้วิกตอเรียไม่มีอะไรต้องพูดกับเขาอีกแล้วครับและเธอก็ได้เดินออกจากห้องไป พอเช้าวันต่อมาผู้ส่งสารจากนอบังดีตัวจริงก็ได้มาถึงพระราชาจึงได้ส่งให้ทหารไปจับตัวจามาลเมื่อมาถึงห้องของจามาลก็ยังพบอีกว่าธิดาของพระราชาได้มานอนกับจามาลซะงั้นนั่นก็ทำให้ผู้ส่งสารตัวจริงบอกว่าท่านดายุกจะไม่แต่งงานกับสาวที่ไม่บริสุทธิ์เป็นอันขาดและก็จะตัดความสัมพันธ์ของทั้งสองเมืองออกอีกด้วยพระราชานั้นก็โกรธมากจึงสั่งให้ทหารจับตัวจามาลไปขังเพื่อรอการประหารในวันรุ่งขึ้นในคุกพวกกบฏก็พากันสรรเสริญจามาลใหญ่เลยครับพวกเขาบอกว่าจามาลใช้แผนที่ล้ำลึกมากกับการเปิดบริสุทธิ์เจ้าหญิงทำให้ตัดความสัมพันธ์กับนอบังดีและก็ทำให้พระราชาขาดพันธมิตรความแข็งแกร่งของเมืองนั้นก็จะลดลงพวกเขาจะได้ไม่ตายเปล่าเมื่อจามาลได้ยินว่าเขาต้องตายเขานั้นก็สติแตกเลยครับนักโทษกบฏคนหนึ่งก็ได้เล่าว่าหากอัศวินดำอยู่ในตอนนี้ก็คงจะดีเพราะเขาเป็นอัศวินผู้เก่งกาจเขาเป็นผู้พิชิตมังกรเขาสามารถพ่นไฟออกมาได้แต่ทางจามาลคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องแต่งขึ้นมาพอวันต่อมาก็เป็นเวลาที่จามาลจะต้องถูกประหารเมื่อจามาลไม่มีทางหนีเขาจึงคิดไอเดียออกโดยการหลอกว่าเขานั้นเป็นพ่อมดแล้วก็สามารถเสกไฟได้โดยการที่เอาไฟแช็กขึ้นมาจุดครับแต่ทุกคนกลับคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกหลอดจึงสั่งให้ประหารจามาลทันทีมือประหารที่กำลังกินผลไม้อยู่นี่ก็ไม่รอช้าทิ้งผลไม้ในมือและก็หยิบขวานคู่ใจเพื่อที่จะตัดคอจามาลแต่เรื่องไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นผลไม้ที่เพิ่งกินเข้าไปเนี่ยกลับไปติดคอซะงั้นทำให้ทุกคนคิดว่าจามาลใช้เวทมนต์เสกใส่คนประหารจามาลที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เล่นตามบทเลยครับแกล้งว่าตัวเองเป็นคนไล่เวทมนต์และก็บอกว่าจะให้พระอาทิตย์มาเผาที่นี่ให้วอดวายในตอนนั้นก็เป็นจังหวะเดียวกับที่กบฏยิงธนูไฟเข้ามาพอดีในเมืองจึงได้เกิดการต่อสู้กันอย่างวุ่นวายวิกตอเรียก็ได้ขี่รถม้าพาจามาลหนีออกไปแต่ความซวยก็ได้บังเกิดจามาลได้ตกรถม้าซะอย่างนั้นเขาจึงวิ่งหนีสุดแรงเพื่อที่จะออกไปจากประตูเมืองพอวิ่งหนีออกมาได้ก็โดนเหล่าทหารระดมยิงธนูใส่เขาในตอนนั้นชายจรจัดที่จามาลช่วยไว้ก่อนหน้าก็ได้ขี่ม้าเข้ามาช่วยเขาไว้ได้ทันและเราก็จะได้รู้กันแล้วครับว่าชายจรจัดคนนี้ก็คือเซอร์นอตตี้ผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นอัศวินผู้ยิ่งใหญ่จนกระทั่งเขาหลงกลท่านลอร์ดทำให้ราชินีเสียบัลลังก์ไปโดยความรู้สึกผิดของเซอร์นอตตี้ทำให้เขาไม่อยากจับดาบอีกเลยและก็ใช้ชีวิตจรจัดตั้งแต่นั้นเรื่อยมาเมื่อเซอร์นอตตี้มาส่งจามาลที่ค่ายกบฏเขาก็ได้จากไปและก็ไปใช้ชีวิตจรจัดเหมือนเดิมครับจามาลได้ไปขอบคุณวิกตอเรียที่ได้เข้ามาช่วยเขาไว้แต่ดูเหมือนว่าเธอนั้นกำลังโมโหอยู่พร้อมกับพูดประชดจามาว่า นอนกับเจ้าหญิงสนุกไหมล่ะซึ่งจามาลก็ได้แก้ตัวไปว่าเขาคิดว่าเป็นเธอเพราะในห้องนั้นมันมืดมากแถมยังบอกอีกว่าเขาจะพาเธอหนีไปไปใช้ชีวิตที่มันสะดวกสบายเขาจะดูแลเธอให้เหมือนเจ้าหญิงเลยเพียงแค่ให้เธอไปหนองน้ำกับเขา แต่วิกตอเรียกลับบอกว่าเธอจะไม่ยอมหนีไปไหนเป็นอันขาดเธอจะอยู่สู้เพื่อโค่นล้มพระราชาและเธอก็ยังบอกเส้นทางไปหนองน้ำให้กับจามาลอีกด้วยครับเมื่อจามาลมาถึงที่หนองน้ำความคิดของเขาก็เริ่มแยกเป็นสองทางทางแรกคือใช้สร้อยลงไปในน้ำแล้วก็กลับบ้านทางที่สองคือไปช่วยพวกกบฏต่อสู้จามาลก็ได้บอกกับตัวเองว่านั่นมันไม่ใช่เรื่องของเขาเลยด้านเซอร์นอตตี้ที่อยู่บริเวณริมทะเลสาบเขาก็ได้ถูกนักเลงคอยมาหาเรื่องอยู่ครับเพราะตอนนี้เขาเป็นแค่ไอ้ขี้แพ้และก็เมาอยู่ตลอดเวลาแต่ในตอนนั้นจามาลก็ได้เข้ามาช่วยเขาไว้และก็ทำให้เรารู้แล้วว่าจามาลได้ตัดสินใจที่จะไปช่วยกบฏจามาลได้ใช้สเต็ปในการต่อสู้กับพวกนักเลงเพื่อเป็นการปลุกวิญญาณนักรบในตัวเซอร์นอตตี้จนเขานั้นลุกขึ้นมาช่วยจามาลต่อสู้จนชนะพวกนั้นได้จากนั้นทั้งคู่ก็ได้เดินทางไปที่ค่ายของพวกกบฏแต่พอมาถึงก็พบว่าค่ายถูกเผาจากการโจมตีของทหารพระราชาผู้คนโดนจับไปเป็นเชลยกันหมดรวมถึงวิกตอเรียด้วยครับเหลือแต่ผู้คนที่ไม่ได้อยู่ในค่ายตอนบุกโจมตีจามาลบอกกับผู้คนที่เหลืออยู่ว่าเราต้องไปรบกับพวกพระราชาแต่ว่าไม่มีใครตอบรับคำพูดของจามาลใดๆเลยในตอนนั้นก็มีหญิงสาวคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าแล้วถ้าสู้เพื่อราชินีล่ะซึ่งเธอนั้นก็คือราชินีนั่นเองครับเธอได้เดินเข้ามาหาเซอร์นอตตี้และก็ได้บอกว่าแม้เขาจะเคยพลาดท่าจนต้องเสียบัลลังก์ไปขอให้เขาลืมเรื่องนั้นไปซะแล้วก็ไปนำบัลลังก์กลับมาให้เธอเซอร์นอตตี้นั้นก็น้อมรับและแนะนำจามาลให้ราชินีได้รู้จักว่าจามาลเป็นผู้ที่มีปัญญาล้ำเลิศราชินีจึงขอคำปรึกษาจากจามาลจามาลจึงได้แนะนำให้ราชินีพูดปลุกใจให้ทุกคนลุกขึ้นสู้แต่เมื่อเธอขึ้นไปพูดเธอกลับพูดอะไรไม่รู้ครับบางคนก็ถึงกับเดินหนีไปเลยจามาลจึงขอไปพูดแทนจนทุกคนมีแรงลุกขึ้นสู้พอวันต่อมาจามาลก็ได้พาพวกกบฏไปฝึกซ้อมร่างกายโดยความที่จามาลเคยเป็นนักกีฬามาก่อนเขาเลยนำซ้อมเหมือนซ้อมกีฬาเลยครับและก็ดูเหมือนจะไปได้สวยซึ่งคืนก่อนออกรบจามาลก็ได้มอบรองเท้ากีฬาพูม่าให้กับเซอร์นอตตี้และเซอร์นอตตี้นั้นก็มีของให้จามาลเหมือนกันครับนั่นก็คือชุดเกราะอัศวินในคืนนั้นจามาลก็ได้เอาชุดอัศวินมาทาสีดำและก็ได้ใช้กระป๋องสเปรย์ที่เขานำติดตัวมาพอใส่ไฟแช็กเข้าไปเหมือนว่าเขาสามารถพ่นไฟได้เพื่อที่จะทำให้พวกข้าศึกเข้าใจว่าเขาคืออัศวินดำนั่นเองครับพอเช้าวันต่อมาพวกกบฏก็ได้เดินทางไปที่ปราสาทในทันทีตอนแรกก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเมืองร้างนะครับแต่นั่นก็เป็นกลศึกของลอร์ดนั่นเองเขาได้พาทหารมาโอบล้อมกบฏไว้และก็ได้เปิดฉากต่อสู้กันอย่างดุเดือดแต่ดูเหมือนว่าพวกกบฏจะต่อสู้กับทหารของพระราชาไม่ไหวในตอนนั้นร่างอัศวินดำก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับพ่นไฟออกมาอีกด้วยครับทำให้ทหารของพระราชาเนี่ยเสียขวัญเป็นอย่างมากเลยแต่ด้วยความซุ่มซ่ามหัวอัศวินดำเนี่ยกลับไปฟาดต้นไม้ทำให้จามาตกจากหลังม้าบอกเลยว่าอดเท่เลยในตอนนั้นลอร์ดเห็นว่าพวกทหารกำลังพลาดท่าก็เลยหนีขึ้นไปบนกำแพงเมืองในตอนนั้นพระราชาก็ได้ออกมาหาเขาและบอกให้ลอร์ดพาหนีไปที่ปลอดภัยซึ่งลอร์ดที่รำคาญเนี่ยก็ได้ผลักพระราชาตกกำแพงไปครับจากนั้นลอร์ดก็ได้ยิงธนูไปโดนเซอร์นอตตี้จามาลที่เห็นเนี่ยจึงได้รีบวิ่งตามขึ้นไป แต่พอขึ้นมาหลอดได้จับตัววิกตอเรียเป็นตัวประกันครับแต่หลอดก็ได้นึกขึ้นได้ว่าจามามันฟันดาบไม่เป็นก็เลยผลักวิกตอเรียออกไปแต่ดาบของหลอดก็ดันไปบาดคอของเธอด้วยแต่เธอนั้นก็ไม่ได้เป็นอะไรมากจามาก็ได้ต่อสู้กับหลอดตอนแรกก็เหมือนว่าจามาจะเป็นรองนะครับพอเขาเหลือบไปเห็นเซอร์นอตตี้ที่กำลังจมกองเลือดอยู่เขานั้นก็มีแรงฮึดสู้ขึ้นมาเขาได้ใช้ท่วงท่าแบบเล่นกีฬาในการต่อสู้ทั้งตีเบสบอลตีกอล์ฟจนจัดการกับหลอดจนล้มลงได้จามาได้รีบไปดูวิกตอเรียในทันทีแต่หลอดมันก็ยังไม่ตายครับได้ลุกขึ้นมาใช้ดาบเพื่อที่จะฟันจามาลแต่ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเพราะเซอร์นอตตี้ได้ยิงธนูใส่ด้านหลังของหลอดในที่สุดกองทัพกบฏก็ชนะการรบในครั้งนี้สามารถนำบัลลังก์กลับมาคืนให้กับราชินีได้หลายวันต่อมาจามาลก็ได้ชวนวิกตอเรียกลับไปที่เมืองปัจจุบันของเขาและราชินีก็ยังทำพิธีแต่งตั้งให้เขาเป็นเซอร์จามาลสกายวอล์กเกอร์อีกด้วยครับในตอนนั้นจามาลก็ได้ยินเหมือนเสียงคนกำลังจะปั๊มหัวใจพอตื่นขึ้นมาปรากฏว่าตัวเองได้กลับมาอยู่ในปัจจุบันแล้วเขาได้เรียกร้องหาวิกตอเรียแต่พอมองไปดูรอบๆก็เห็นว่ามันเป็นโลกปัจจุบันแล้วมันเหมือนว่าเขาแค่ฝันไปตอนจมน้ำหมดสติเท่านั้นเจ้านายก็ได้เดินมาบอกว่าจามาพูดถูกที่แนะนำให้เธอขายสวนสนุกนี้เพราะว่ามันกำลังจะเจ๊งแล้วจามาเลยบอกกับเธอว่าจะทำแบบนั้นไม่ได้นะเธอจะต้องมีความกล้าลุกขึ้นสู้ดูเหมือนว่าการที่จามาไปในอดีตครั้งนี้จะมอบอะไรหลายๆอย่างให้กับเขาเขาได้เอาบรรยากาศในตอนที่อยู่ปราสาทมาช่วยเจ้านายของเขาปรับปรุงสวนสนุกที่ทรุดโทรมให้กลับมาสวยงามอีกครั้งจนผู้คนมาเที่ยวที่สวนสนุกเยอะแยะเลยครับและก็มีอยู่วันหนึ่งเขาก็ได้พบกับหญิงสาวที่หน้าตาเหมือนวิกตอเรียและก็ยังมีแผลเป็นที่คอเหมือนกันอีกด้วยจามาลได้รีบวิ่งตามเธอไปเพื่อที่จะขอเบอร์แต่กลับสะดุดล้มตกลงจากสะพานจนตกลงไปในน้ำอีกครั้งแต่รอบนี้เขาได้ย้อนเวลาไปที่โคลอสเซียมที่มีฝูงสิงโตกำลังพุ่งมาที่เขาและหนังก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามอยากให้สปอยหนังเรื่องอะไรฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ